สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะครับเนาะ ลางคนเพิ่นถามมาหลายครับผมว่ารีดตอกติวรีดจั่งใดนะครับ รีดเป็นหยังคือต้องรีดพร้อมนะครับสำหรับมือใหม่ที่แบบว่าลางคนก็บ่เคยสั่นตอกแต่ว่าอยากใช้งานตอกติวนะครับ อยากลองเอาตอกติวไปสั่นเบิ่งเพิ่นว่าเสียงมันใสว่าซั่นแต่ว่าคันมือใหม่ก็สิสังเกตบ่ออกนะครับก็เลยมาเฮ็ดคลิปแนะนำสำหรับมือใหม่นะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ งานตอกติวใบมันสิหุบเข้านะใบมันสิหุบเข้าคือจั่งไอ้ดอกบัวนะครับเนี่ยมันสิโค้งขึ้นมาแล้วมันก็สิมาหุบเข้าจั่งซี้ เป็นหยังมือใหม่ผมบ่ค่อยอยากแนะนำนะ เพราะว่าเวลาคันใบมันหุบแล้วเราสังเกตบ่เป็นเราก็สิคุมสั่นพอสั่นปึ๊บเราสั่นบ่ได้เราก็สิบอกว่าตอกสั่นยากแล้วก็บ่ค่อยอยากใช้ตอกตัวนั้นนะครับเพิ่นก็สิบอกว่ามันใช้ยากอย่าไปใช้จั่งซี้น่ะนะครับก็เลยลางคนเพิ่นก็บ่รู้ว่าเป็นตอกอิหยังผมถามว่าน้าสั่นตอกอิหยังอยู่ครับเพิ่นบอกว่าบ่รู้ว่าซั้นก็เลยส่งมาบัดประเด็นว่าแบบว่าใบมันหุบแล้วมันขัดกันเข้าไปข้างในเลยนะก็เลยว่าอ๋อน้าใช้ตอกติวนะต้องรีดก่อนนะเพิ่นก็ว่ารีดแนวใดเพิ่นว่าก็โอเคครับผม ในการรีดเราก็รีดออกนะครับรอบรอบนอกก่อนนะครับนี่คันเราได้ตอกมาแล้วเราบ่รู้สังเกตเบิ่งนะครับคันเป็นตอกติวใบมันสิหุบนะครับคันตอกเนื้อคันตอกเนื้อใบมันสิบ่หุบนะครับเนี่ย มันสิจางๆออกนะครับ ตัวนี้เนี่ย เห็นบ่มันความแตกต่างของมันนะครับมันสิจุ่มเข้านะครับ ตอกมันสิจุ่มเข้านะครับนี่คันเป็นตอกเนื้อมันก็สิตัวไผตัวมันครับผมมันสิบ่หุบเข้านะครับก็เลยเป็นหยังมือใหม่ผมแนะนำผมสิแนะนำให้เป็นงานตอกเนื้อครับผมมันจั่งสิบ่ค่อยมีปัญหาสำหรับมือใหม่เนาะเนาะโอเค เดี๋ยวกลับมาหาเบิ่งตอกติวนะครับมาเบิ่งตอกติวนะครับใบมันสิหุบมันก็บ่ยากครับผมวิธีการแก้เราก็รีดออก รีดให้เอานิ้วโป้งนะครับ แตะแตะเส้นทางข้างเด้อเด้ออย่ามาแตะเส้นข้างหน้าเจ้าของเป็นหยังเพราะว่าคันเราแตะแล้วเรารีดออกมาเนี่ยมันสิแทงตานะนี่เราสิรีดรีดแบบนี้มันสิแทงตาเจ้าของหรือว่ารีดลงไปข้างล่างเราก็สิแนมบ่เห็นฉะนั้นรีดออกทางข้างครับผม เนี่ยเล็งเบิ่งออกทางข้างแต่ละเส้นเราก็รีดบ่ต้องไปดึงแรงก็ได้ครับผมรีดแค่ให้มันตรงก็พอนะครับนี่รีดแล้วก็หมุนรีดแล้วก็หมุนนะครับนี่บ่ยากแล้วก็ลองเอามาสั่นเบิ่งครับผม นี่เราก็สั่นเบิ่งเนี่ยคันเสียงมันออกแบบนี้ก็บ่มีปัญหาหรอกครับเราก็ทำการลบต่อไปได้นะครับ เนี่ย เนี่ยคันมันแบบว่าเราเข้าเนี่ยมันสิโค้งเข้าจั่งซี้นะครับมันสิโค้งเป็นตัว C เลยนะครับนี่เปลือกมันสิอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ย เปลือกมันสิอยู่ฝั่งนี้ส่วนเนื้อมันสิอยู่ฝั่งข้างในนะมันก็เลยโค้ง เป็นหยังมันคือโค้งนะครับ เป็นหยังมันคือโค้งเพราะเพิ่นบอกว่า ตอกเนี่ย เปลือกมันนะครับ เปลือกมันสิมีความแข็งนะครับ ส่วนเนื้อมันสิมีน้ำอยู่นะครับ มีความชื้นอยู่นั่นล่ะบาดพอเอาไว้โดนๆปึ๊บน้ำมันสิระเหยออก มันก็คือจั่งต้นไม้มันยุบนั่นล่ะครับ มันสิยุบไปทางใดมันสิยุบไปทางอ่อนหรือยุบมาทางแข็งนะครับ ทางเปลือกเห็นบ่นะครับนี่ เปลือกมันแข็งอยู่แล้ว มันบ่ยุบอยู่แล้ว ฉะนั้นมันก็ต้องยุบมาทางอ่อนแม่นบ่มันก็เลยเฮ็ดให้ตอกโค้งนะครับนี่ มันสิเฮ็ดให้ตอกโค้ง นะครับ นี่คือตอกติวปัญหาที่แบบว่าสำหรับมือใหม่เพิ่นบ่ฮู้นะว่าเป็นหยังมันคือโค้งเป็นหยังมันคือหุบนี่ก็คือสาเหตุของมันนะเพราะว่าเปลือกไม้มันความชื้นมันน้อยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าทั้งเนื้อไม้เนี่ยมันมีความชื้นอยู่นะครับไม้ไผ่มันมีไอ้ความชื้นอยู่มันก็เลยแห้งโดนไปมันก็สิแห้งออกแห้งออกแห้งออกฮอดระยะหนึ่งมันก็สิอยู่โตครับผมที่ผมว่าใส่ไปเรื่อยๆแล้วตอกติวมันสิอยู่มันสิบ่หุบไปกว่านี้อีกแล้วนะมันก็สิอยู่โตพอมันอยู่โตปุ๊บมันก็สิเฮ็ดง่ายแต่คันได้ไปใหม่ๆความชื้นมันยังมีอยู่มันก็สิโค้งจังซี่ล่ะนี่มันสิโค้งเฮาก็รีดเฮาก็คุมรีดรีดให้มันตรงพอครับบ่ต้องรีดแบบว่าให้มันโค้งกลับมาทางนี้นะก็ประมาณนี้สำหรับมือใหม่เนาะเนาะงานตอกติวถามว่าใช้งานได้บ่มันก็ใช้งานได้นะคันเฮาเข้าใจตัวนั้นคันเฮาแบบว่ามือใหม่ไปเลยแล้วไปจับตอกติวแล้วบ่ฮู้บ่มีคนบอกนะครับบอกเลยว่าเล่นยากสั่นยากนะครับแล้วพอตอกใบหุบแก้บ่เป็นบ่กล้าลางคนเพิ่นก็บ่กล้าแค่แบบว่าใบแตกลางคนก็บ่กล้าที่จะซ่อมแบบว่าเอากาวร้อนมาหยอดก็ยังบ่กล้าเพราะว่าบ่มีคนแนะนำนะครับก็เลยมาเฮ็ดคลิปแนะนำสำหรับมือใหม่เนาะเนาะก็บ่ต้องย้านเพราะว่าเป็นหยังมือใหม่คือต้องใช้แต่ตอกเนื้อครับตอกติวใช้ได้บ่ใช้ได้ครับผมคันเฮาเข้าใจหลักการนะครับนี่ใบมันหุบพอใบมันหุบปุ๊บสั่นไปเฮาสังเกตเบิ่งเออคือสั่นยากแท้วะก็เลยมาเบิ่งครับผมต้องมาเบิ่งแล้วเฮาก็รีดออกสั่นไปรีดไปครับผมเวลาย้ายไม้เฮาก็รีดออกรีดให้มันตรงๆครับผมรีดให้มันแค่มันตรงๆพอบ่ต้องให้มันบานออกแห้งก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับงานตอกติวตัวนี้ก็เข้าได้สองคู่แล้วล่ะก็กำลังเข้าให้นาๆนะครับสำหรับเพิ่นสั่งมานะครับก็บ่มีปัญหาเลยนะครับนี่ก็เช็คเสียงให้นะครับเช็คเสียงให้ก่อนส่งนะครับถ้าผู้ใดมีปัญหาอิหยังนะครับงานงานตอกติวตอกเนื้อนะครับก็สามารถทักมาสอบถามได้เด้อครับเด้อผมก็คันมีเวลาเฮ็ดคลิปก็สิเฮ็ดคลิปให้ช่วงนี้งานค่อนข้างที่จะหลายครับผมทั้งงานรัฐงานหลวงก็เอางานหลวงไปก่อนครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะครับที่ลางเทื่อแบบว่าโทรมาก็บ่ได้รับหรือว่าเคสให้คิวยาวท่าโดนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆครับผมก็มื้อนี้บ่มีหยังแล้วนะครับตอบปัญหาสำหรับการใช้งานตอกติวเนาะเนาะใบมันหุบเฮาก็แค่รีดออกนะครับรีดออกให้มันตรงๆแล้วเฮาก็ทำการลบต่อไปได้คือเก่าโอเคครับผมสวัสดีครับ